ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ หนูจะระเบิดสตูดิโอพี่ดีมภายใน 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
ใครที่เล่น Blox Fruits ใน Roblox แล้วสนใจปั๊มเลเวลติดต่อไปที่เฟซนี้เลย อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ
แฟนคลับ Official
เฮ้ยพอไปจัดการไอ้บอยหรือยัง
พร้อมแล้วครับท่าน
โอเค ไป
ก็แบบกันนะเนี่ย
พี่ดีมพี่ดีม
เออไม่ไหวแล้วว่าไง
พี่ดีม
เออฟังอยู่
เดินไปไหนพี่
เอ้ยเดี๋ยวเหรออ๋อมันกลับบ้านไปนอนแล้ว
อืม
ฮันแน่
เอาเหรอ
เออคิดอะไรกับน้องกูอยู่ปะเนี่ยยังคิดถึงก็บอก
อะไร เปล่าพี่ไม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 ่พอแล้วพอแล้ว
เออมานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้มาคุยเรื่องไอ้นี่ดิเอ้ยไอ้ก้าวไปไหนวะ
โอ้ อะไรเออ
มันกลับบ้านก่อนเหรอ
เออ กลับไปแล้วเนี่ย
คือไม่รู้ดิคือ เออช่างมันเถอะกูมีอะไรจะบอกแต่ช่างมันเถอะไม่เป็นไร
อ่ะ
เอองั้น
เอ้ามีอะไรบอกสิ
ไม่เป็นไร
อ่ามาคุยกันดีกว่านัดไอ้เอ็งไปไหนมาวะไอ้ตอนที่เราแยกย้ายกันตั้งแต่เมืองนั้นน่ะ
เออ อ่า อ๋อผมไปก็หลายประเทศเลยพี่ ผมมีความฝันว่าผมจะทำร้านกาแฟทำคาเฟ่เว้ย
นี่ไงได้ร้านมาเลยเนี่ย
เป็นร้านอาหาร
เออแต่มันเป็นร้านบาร์ไงพี่
อืม
ใช่แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่มีงานทำเลยอ่ะเราก็ได้เลี้ยงชีพตัวเองอ่ะ
ใช่แล้วตอนไอ้นี่เย็นๆขายดีนี่เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านพี่พี่เห็นประจำเลยคนเข้าร้าน
ใช่ ขายดีมากเลยเอาจริง
เออ
ถือว่าได้รายได้ดีอยู่
ส่วนพี่ก็นั่นแหละไปถ่ายหนังฟรีแลนซ์เหมือนเดิมอะไอ้บอยมึงอะ
อ่า อืม เออ
หืม
มึงอะ
ช่วงนี้ก็ได้รายได้จาก ทำพวก cover เพลงพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกภาคอนิเมะอะไรอย่างเงี้ย
เออเดี๋ยวพี่จำได้ว่าตอนที่เราไปร้านตรงซอยนั่นนะพี่ที่ญี่ปุ่นนะพี่จำได้ปะ
เอ้ย
อื
ยังจำได้ขึ้นใจเลย
ม โอ้เควิตัง
ยอด เอ้
เออมึงคุยอะไรกันกูไม่รู้เรื่องเออกู
ย
อ่าก็
ว่ากลับดีกว่าไหมมันกินหนักมากอะวันเนี้ยแบบมึนมากเลย
เออพี่ผมพี่ควรจะไปนอนพักนะพี่
อ่ะ
อืมเดี๋ยว
อืมไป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 กันดีกว่าไปกันดีกว่าเดี๋ยวจะปิดร้านอยู่พอดี
เอ้านัดลูกค้ามา
อืม อ่า
มาแล้ว
เฮ้ยใครชื่อบอยวะ
เอ้ย เอ้ยลูกค้าครับใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็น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 
ใครชื่อบอยวะ
มีปัญหาอะไรครับมีปัญหาอะไรครับ
คนชื่อบอยอยู่ไหน
เดี๋ยว
มีปัญหาอะไรครับ
มีอะไรกันเนี่ยครับทุกคน
เฮ้ยไหนบอยวะ
มีอะไรครับ เอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ เออเป็นหนึ่งนะครับ พี่บอย
อะไรวะ
พี่ท
ใครชื่อบอย
บอกแล้วไม่อยาก
เฮ้ยลูกพี่ถามเนี่ยทำไมไม่ตอบวะ
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
เอ้ยใจเย็นดิครับใจเย็น
เออ
ค่อย
บอยอ่ะ
เก็บปืนก่อนก็ได้ครับเรามาคุยกันดีกว่านะค่อยๆคุยกัน
บอย
ใจเย็นดิกู
บอยบอย
บอยอยู่ไหน
กูยังพอมีสติอยู่มึงโน้มน้าวมันไปเรื่อยๆก่อน
เอาบอย เออคุยก่อนก็ได้
โน้มน้าวมันไปก่อนเดี๋ยวพวกกูขอคิดวิธีก่อน
คุยยังไงอ่ะ
ใช่
มึง
มันจะมาเอาตัวกู
เออ
ไหนบอยวะ
นะเพื่อน
คุยอะไรมึงก็คุยไปก่อน
เอ้ยใจเย็นดิครับใจเย็นใจเย็นก่อนเดี๋ยวร้านผมพังก็โหเดี๋ยวของตก
นัด
เออ
ราคาเพนะคุณ
นัด
อ่า เออได้
อ่า นี่
คุยนัด
ไปดิ
อ่า
บอย
ครับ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 
ไปดิ
ฮะ
เอ้ยไอ้เงินที่ยืมไปตอนนั้นแล้วเมื่อไหร่จะคืน
ไปดิ
เฮ้ยจะชิงเหรอไม่เอาไม่ได้
ไม่ชิ่งไม่ชิ่ง
ฮะ
อะไร
เออ
มานี่มานี่
เออ
เอาเงินมา
ลูกพี่ใจเย็นลูกพี่ลูกพี่
อะไรอะ
เอาปืนไปปืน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 
ผมไม่มีผมไม่มีเงิน
ปืน
เอาปืนให้บอยด้วย
เออแล้วที่ยืมไปตอนนั้นเอาไปทำอะไรหมด
เดี๋ยวผมจะไปเรียก
เออ
ตำรวจมาให้ผมไปเรียกตำรวจมาให้
ผมไม่ได้ยืมผมยืมอะไรผมยังไม่ยืมอะไรเลย
โอเคเอาปืนบอยโอเคเอางี้เองไปตามออมสินมานะ
เรามีหลักฐานอยู่
ได้
โอเคระวังตัวด้วยเผื่อมันมีพวกมาเฟียเพิ่ม
อยากตายใช่ไหม
โอเคผมรีบมา
ฮะ
เออแต่ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ เออ
เฮ้ย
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 พวกมึงอะ
อะไรอะสองคนนั้นอะ
มันถือปืน
บอยมานี่บอย
ยืม
ปืนไปปืนไป
ยิงยิงยิง
เฮ้ย ยิง
หาที่กำบัง
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้โหไม่เข้าเนื้อโอ้
โอ้ดิมเพื่อนโอ้ กูยังไม่ทันจะยิงโอ้โอ้
บอยบอยแป๊บนึง ไหวไหมเนี่ยเพื่อน
โอ้แขนกู
โอ้โห
โอ้
ยิงมัน
ปืนเก๋ปะเนี่ยโอ้ลูกกระสุนก็ไม่มีเพื่อน
ไม่มีลูกกระสุนเหรอชิบหายแล้วมานี่มานี่หลบหลบหลบไปก่อนมานี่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 เร็วเร็วเร็ว
ยิงมัน เฮ้ยหนีไปแล้วหนีไปแล้ว
ขอไปยิงนะ
หัวหน้าปืนผมหาย
ไม่มีลูกกระสุนสักโอ้ดีมึงให้ลูกกระสุนอะไรกูมาเนี่ยเพื่อน
โดนโดนโดนมัน ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวไอ้นัทกำลังตามเอาสิบมาให้
เฮ้ยหยุดอย่าขยับ
เอ้ยพวก
ตำรวจมา
บอยออกมา
เอ้ยพวก
อือหือ
ใจ
ยิงปืน
เรามาคุยกันดีๆกันดีกว่านะ
จริงครับจริงจริง
พวกแกนี่มันซ่ากันจริงๆเลยนี่มันร้านฉันนะโว้ย
วางปืนลง
เปลี่ยนเสียงเป็นคนละคนเลยนะ
บอยวางปืนลง
ปากเลยมึงเออ
เฮ้ย
วางปืนทิ้งให้หมดพวกแกเนี่ย ไปเที่ยวกันในฮ่องกงดีไหมพวกนายเนี่ย
ยอมแล้วครับผมยอมแล้ว
เอาละถ้ายอมแล้วก็ค่อยๆมากันซะแล้วไอ้คนที่มันแอบอยู่ด้านหลังนั่นคือใครน่ะออกมาได้แล้วไอ้หนู
ฮ่องกงเหรอ ฮ่องกงเหรอ
ออกมา
ฮ่องกงเหรอ
ใช่แล้วมันสนุกมากเลยนะมีอาหารฟรีให้กินมีที่นอนให้ด้วยบอกเลยว่า
ฮ่องกงในสอนอเหรอ
เอางี้ไปคุยกันที่สถานีตำรวจไป
อื ม อ่า ไปได้แล้วไอ้พวกเด็กน้อย
เออ
ตามมา
แล้ว
เถอะ
ไปสอบสวนก่อนมันมาได้ไงอะไรยังไง
แก ฝากไว้ก่อน วันหน้าฉันจะมาล้าง
อย่าชักช้าอย่าพูดมากเลยหนู
ดิม ดิม
บอยเรามีเรื่องต้องคุยกันไปเจอกันที่สน.เร็วๆเพื่อน
โอ้ย
กูก็เจ็บเหมือนกันเข้าเต็มอกเลยอกขวากูเนี่ยตรงซี่โครงเนี่ย
พลาดจนได้ ไปเร็วๆสิวะ
เฮ้ย
อะไรวะ
เชื่อได้
ครับ
เดี๋ยวไปยิงทิ้งเลยโอ้
นี่มันแก๊
ช้าเป็นเต่า
งหมวกมีดโกนด้วยว่ะมันกูรู้จักเลยว่ะ
สักทีไหม
ไม่รู้จักเลย
มันดังๆอยู่อะ เอารีบเดินไปสิโอ้ยเดินลีลา
เอารีบเดินเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วจะได้ปิดร้านโอ้เสียเวลาหมดพวกแกเนี่ยโอ้แย่
ตำรวจเดินช้าแหละ
เฮ้ย
โอ้ยเจ็บหน้าอกมากชิบหายเลย
มาขัดขวางเวลาทำงานของเขาโอ้
โดนไอ้เด๋อด่าแน่เลย
ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ไอ้พวกนี้ เอ้ยพวกนายมาญี่ปุ่นมาจากญี่ปุ่นใช่ไหมหน้าคุ้นๆมากเลย
โอ้
เออใช่แล้วล่ะเรามาจากญี่ปุ่น
เฮ้ยพวกนี้นี่แล้วก็
เอ็ดเดี๋ยว
ตามมาถึงญี่ปุ่น
นัดมึงจะ <laughs> คุยกันเรื่องแบบนี้ทำไมเนี่ย
เอาจากถามข้อมูลไง
ใช่เวลาไหมเนี่ย
นี่เรามาคุยกันที่นี่ก็จบๆไป
ไม่ว่าแกจะทำยังไงฉันก็ไม่พูดออกมาหรอก
เดี๋ยวกูก็ยิงไข่มึงก็ยอมพูดออกมาแหละ
อืมไม่พูดอย่างนั้นเหรอ
เข้าไป อย่ามีเรื่องกับคนเมานะยิงหัวแตกให้หมดนะเข้าไป
ทางไหนครับ
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
โดนไปไม่กี่นัดจะไม่หลาบใช่ไหม
โหเต็มอกกูเลยไอ้สันดาน
ลาหรืออยากโดนตรงหน้าสักห้านัดเลยล่ะฮะ
จะเข้าคุกแล้วยังพูดมากอีกโถ
ตำรวจชักช้าเป็นเต่า
เอ้ยอ
หนีได้หนีไปแล้ว
อมสินเอาเข้าตารางไปคุยที่คุยตรงนี้เลย
อ้วนก็อ้วน
นะปืนนะ
เฮ้ยขึ้นไป ไป พูดมาก
เอาเข้าไป
ไปสิวะ
ไอ้ปืนเก็บปืนด้วยนะ
เฮ้ย
เก็บปืน
บอกไว้ก่อนนะถ้าไอ้ก้าวอยู่นะพวกมึงสามคนนี่โดนยิงตายกันไปนานแล้วเนี่ยไม่มีเข้าคุกอย่างนี้หรอก ไอ้ก้าวนี่ระดับมือปืน ออมสินถามมาเลยเป็นยังไงเอางี้ดีกว่าบอยถามมึงดีกว่า
เอาเล็กตัวนึงอ่ะ
มึงไปรู้จักสามคนนี้ได้ยังไง มันคืออะไรไหนบอกกูดิทำไมไม่เห็นบอกกูเลยมีอะไรไม่เห็นบอกกูเลยกูเพื่อนมึงจริงเปล่า
ก็ จะ
ถามแค่นี้กูเพื่อนมึงจริงไหม
กำลังจะบอกเนี่ยแต่กู
เงินกู้ยืมคืน
ก็ไม่กล้าบอกกูกลัวพวกมึง
เงียบ
เงินอะไร
กูจะฟังเพื่อน
Shut up.
ว่าไงบอย
ฮะ
เรื่องเป็นยังไง
ก็ระหว่างที่กูจะกลับเนี่ยแหละและไอ้ก้าวมันมารับกูพอดีตอนนั้นกูทำงานเสร็จแล้วคือกำลังจะกลับแล้วก็มีพวกนี้แหละมันมาล่ากูแล้วบอกว่า อะไรนะมันต้องการตัวกูมันต้องการเงินกู ไม่รู้ต้องถามมันอะว่าบอสมันสั่งมา
เอาลูกพี่มึงสั่งมายังไงไหนบอกดิ
ใจสั่งมา
ไม่ใช่เสกโลโซไอ้เหี้ย เอาดีๆ
พี่ดีมพี่ดีม
ฮะ
ไอหัวแดงตอบไอหัวแดงตอบ
เอาเหรอ
โอ้โหตีตลกว่ะ
มึงยิงผิด
หัวหน้ามาเฟียไม่ใช่ตัวประกอบ
มึงยิงผิดคน
มึงเป็นอะไรมึงกินโจ๊กมาหรือเปล่าเนี่ยมึงกินอะไรมาเนี่ย
เรื่อง
มึงกินยาเขย่าขวดหรือเปล่า
โจ๊กเก่ง
เงิน
โจ๊กเก่ง
กูยืม
อะไรถามกู ถามเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ยโทษตีน
มึงเป็นอะไรกับเพื่อนกูมึงเป็นอะไรกับเพื่อนกูมึงบอสใช่ไหมมึงเป็นอะไรกับเพื่อนกู
ใจเย็น
เป็นเพื่อนใหม่
อ๋อ
ไอ้นั่นพูด
ไม่ได้
อ๋อแล้ว <laughs>
ไอ้ นั่นไม่ใช่หัวหน้า
อ่ะสรุปเลยนะคือพวกมึงสามคนเนี่ยไม่ใช่มาเฟียหรอกเป็นแค่อันธพาลข้างถนนและอยากเป็นแค่กุ้ยอ่ะไม่ใช่อันธพาลอย่าเรียกเขาว่าอันธพาลเลยมัน
ใจสั่งมา
ไม่ใช่เสกโลโซ มึงก็เป็นแค่แบบแค่กุ้ยที่อยากได้เงินเพื่อนกู
เอ้ยพี่ดีมใจเย็นพี่ดีมพี่ดีมใจเย็นใจเย็น
ที่ญี่ปุ่นแค่นั้น
เบาได้เบาเบาได้เบา
เพื่อนกูไม่ได้ทำอะไรผิดถูกไหม
ทำ
ทำอะไร
เงิน
เงินอะไรเงินอะไร
อะไรก็ได้
มันแอบหยิบขนมจากร้านเราไป
แต่เงินมีแต่มึงอะ ฮะ
ฮะ
ทำอะไรก็ได้
ไม่ใช่ยังโอม
คือพวกมึงข้ามประเทศมาเพื่อทวงค่าขนมเหรอ
พี่ดีมใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใช่
โอ้
เดี๋ยว
โหไอ้พวกนี้มึงลงทุนจังวะ
อ๋อ calm down calm down
เงิน
อย่าเพิ่งปืนอย่าเพิ่งปืนใจเย็น
น้ำ 5 บาท
โอ้
กูจะไม่เอาอะไรจากพวกมึงเลยเนี่ย
มึง ตอนแรก
มึงเรื่องมากกว่ามึงเอาไป
เอาง่ายๆฮะตอนแรกกูคิดว่ามึงเป็นมาเฟียที่แบบโหดมากแต่โอ้โหมึงเป็นกุยที่แบบ โอ้ปัญญาอ่อนชิบหายอ่ะเอาจริงๆ
น้ำ5 บาท
เอา เอางี้ดีกว่า
เอาจริงๆไหมถ้า
ก๊อตพวกเองมีจุดประสงค์อะไร ให้มาจับกูเนี่ย
ขายน้ำเอ้ยมาเอาเงิน
โอ้
กูไปทำไม
เอาเงินค่าน้
เงินนะเงินค่าน้ำ 5 บาท
กูว่าเดี๋ยวเราไปคุยกับบอสมันจริงๆดีกว่าแบบไปคุยต่อหน้าต่อตาตัวๆคุยกับ
อันนี้มันบล็อกตัวปลอมแน่ๆเลย
หนูว่าก่อนหน้านั้นพาไปศรีธัญญาก่อนดี
ไอ้ชิมไอ้พวกนี้มันไม่ปกติอ่ะมันไม่ปกติอ่ะ
ไม่เอาไม่เป็นไร
เอาจริงๆไป ถือว่าเราเคลียร์เรียบร้อยแล้วพากูไปโรงพยาบาลก่อนตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
เอาเฮ้ย
โดนเข้าเต็มเลยเนี่ย
เงิน
ำอย่าเพิ่งไป
ซี่โครงอ่ะ
เอ้ยมัน
เฮ้ย
รอก่อน
เอ้ยพี่
เอาเงินมาก่อน
เงิน
อย่าลืมดิมันเป็นคนญี่ปุ่นมันอาจจะพูดไทยไม่ค่อยชัดไง
เอาเงินมาก่อน
เออเนาะ
เออมันจะเดี๋ยวพูด
ผมกินกล้วย
เงิน
คำผิดก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อยู่
เอางี้ นี่ฮาว
จะหนีหาโอ้นั่น
เจ้ามา โอ้
นั่นจีน
ไอ้ภาษาจีนนี่เว้ย
โอลา
Adios บ๊ายบาย
โอเรบิโกเอ้ย
อาโย
บองชู
เอ้ยโย
บูจ้อง
พี่บอย
โอ้
เที่ยวนี้มา
พาเพื่อนพี่ไปตรวจสมองมั่งก็ดีนะพี่
บูท้อง
ไม่ใช่เพื่อนพี่มันใครก็ไม่รู้เนี่ย
อันนี้แน่นอนอันนี้แน่นอนอันยองอันยอง
ไอ
อ่ะ
อาเซโย
อ่ะอ่ะ
ไอ้
อ่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม
โอ้ไอ้นี่
พี่ดีม
โอ้
มันก็เล่นตามเนาะ
พี่โดนยิงไม่ใช่เหรอพี่ดีมไม่ไปโรงพยาบาลเหรอ
ตาม
เอ้ย what your name
ก็เนี่ยเลือดกูจะหมดตัวอยู่แล้วมึงไม่พากูไปอีกเนี่ย
เอ้ย
โอ้ย
เอาไป
มาคุยกันก่อน
อัสสลามุอะลัยกุม
ไปไปพี่ไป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 
ไปออมสินดูด้วยนะพามันกลับส่งประเทศ
ให้เงิน5 บาท 5 บาท
ได้พี่
ไปเลยนะ
5 บาทก่อน5 บาท5 บาท
เอา 5 บาทอ่ะ 5
เจอกันออมสิน
5
บาท
เฮ้ยอยู่เงียบๆดิ
บาท
ไปกูไม่ไหวแล้ว
เอ้ย
ครับ
ต้องการไปโรงพยาบาลด่วนๆ
เอ้ยพวกนี้แล้วก็
เฮ้ยแต่ก่อนจะไปโรงพยาบาลไป ทำยังไงดีวะกูเดินไม่ไหวอ่ะเจ็บมากเลยอ่ะ
ไอ้บีนไอ้ช่วยไหมพี่ช่วยไหม
ก็จะช่วยก็ดีไอ้บอยโดนหนักไอ้บอยโดนทั้งแขนโดนทั้งตรงไหนอีกอะ
ให้ตำรวจมานี่ไหมหรืออะไร หรือค่อยๆเดินไปก็ได้
ไม่ให้ออมสินมันไปไอ้นี่แหละช่วย
โดนทั้งแขนไม่พอโดนทั้งแผลเก่าอีกเนี่ย
ให้มันดู
ค่อยๆเดินไปก็ได้พี่ค่อยๆเดินไปก็ได้
โอ้ยไอ้เดือด่ากูตายแน่เลยไอ้บอย
อืม
ยุยแฟนมึงมาได้มาที่นี่ยังอ่ะ
เออใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมาแล้วเหรอมั้ง
เดี๋ยวก็จะมา
มึงตาย
ทำไมเห็นถ้าไม่เห็นพี่ในสภาพนี้อะ
มึงตาย มึงตาย
ตายแต่บอกเลยว่าตาย
ของกูยัง
โดนยิงเกือบ
มัน
พอมีน้องสาว
ไม่เท่ากับที่จับได้ว่ากูแอบคุยกับผู้หญิงอ่ะไม่เท่าหรอก
อ๋อโอเคพี่จัง
เฮ้ย
<laughs>
เออไม่อยู่จริงด้วยวะ
เออ เอาหมอ
เออหมอครับ
ครับผม
อ้าวอยู่
ไอ้
หมอ
เกิดอะไรขึ้น
ผมสองคนโดนยิงครับ
เอาแล้วนั่นเลือดอะไรน่ะ
นั่นแหละผมโดนยิงไงครับ
โดนยิง
เมนแตกครับ
เอาเข้ามาก่อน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 เร็ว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 เดี๋ยว
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อ
ตายเดี๋ยวตาย
ไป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 
โอ้ ตาผมมัวแล้วผมทั้งเมาผมทั้งไอ้นี่แล้วต้องมาอะไรแบบนี้อีก
เอาคุณดิมนอนนอนนอนก่อนเลย
ครับ
เดี๋ยวหมอดูให้ โอ้โห โดนมาหนักนะเนี่ย
ครับผ
ไปมีเรื่องอะไรมานี่
มลุกดีกว่าครับบอยเนี่ยให้นอนไปครับผมซี่โครงยังพอไหว
คือไม่ไหว
บอย
แบบโหเลือดไหลเยอะนะต้องนอนพักโรงพยาบาล
เออนั่นแหละ
โอ
อยู่หลาย้วันเลย
อาการเป็นไงบ้างครับหมอ
เข้ามาดูได้นะ
เออผมกลัวเชื้อโควิด
ไม่มีหมอหมอฆ่าเชื้อตลอด
<laughs> อ๋อไม่มีอุ้ยอุ้ยอุ้ยโทษ
เดี๋ยว เดี๋ยวหมอรักษาให้
เออเออพี่บอยใจยังดีนั่งนอนลงก่อนก็ได้นะ
เออพี่ไปอยู่
เออมียาให้ผมกินไหมผมไม่อยากได้ผมไม่อยากโดนปลามันเจ็บอะ
เออ ได้
ผมอยากกินยามากกว่า เออขอบคุณมากครับหมอ
เหมือนยูทำ message มา
อ่า
เอ้ย
ไม่ตอบไม่ตอบดีไหม
โอเคขึ้นไหม
โอเคครับผมเมามากเลยผมรู้สึกไม่ค่อยเจ็บผมรู้สึกชาๆพอกินยาไป
งั้นนอนพักก่อนเดี๋ยวหมอค่อยผ่าตัดเอากระสุนออกให้
เดี๋ยวก่อนนะครับอะไรนะบอยยุยอะไรนะ
ชิบหายรีวิวทำ message มา
เออ
เอ
ตอบ
้
ชิป
ย
หายละ
อะไรเนี่ยฮะ
เอ
อ่า
อ
อะไร
เอาปะ
โอ้ไม่นะ
เอา
หมอปัญหาผัวเมียครับ
เอาเปล่า
อะไรไหนบอกว่าจะไม่ไปมีเรื่องแล้วไงทำไมฮะทำอะไรมาเนี่ยไปทำคนอื่นเขาท้องมาแล้วพ่อเขาไม่
งั้นเรื่องนี้หมอมายุ่ง
เดี๋ยว
ยิงปืนใส่เหรอ
เอาเอา
เดี๋ยว
เอาชิบหายแล้วเอาบอยมึงมีอะไรมึงไม่บอกกูว่าเพื่อน
เออ เจอ
โอ้ย
มันจะโอ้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 ขา
พี่บอย
อะไรเนี่ยฮะ
กูโอ้โอ้โอ้ ไม
โอ้ยตั่ดขาทิ้งแม่งเลยเนี่ยไหมเนี่ยฮะ
โอ้ยยังไม่เอา
โอ้โห
บอย
โอ้
มึงมีชู้เหรอ
ฮะ
พี่บอย
กูก็ว่าแล้วที่ญี่ปุ่นนั่นใครที่ลง
เฮ้ย
story
อาเควิจัง
มึงก็หุบปากได้แล้ว
กูก็คิดว่ายุยเอายุยไม่ได้ไปญี่ปุ่นกับมันเหรอ
โอ้พี่หนูถึงหนูไม่ได้ไปนะหนูส่ง story มันแม่งลงพวกใครก็ไม่รู้อ่ะ
เอาก็แฟนคลับ
เออแฟนคลับเหรออุ้ย
ด้วย
แฟน
มีหนูหนิงกันอุ้ยมีจูบกันด้วยอะแฟนคลับจริงวะเนี่ยฮะ
อ่ะ โอ้ยเดี๋ยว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 ไม่มีไม่ใช่เธอคิดไปเอง
บอยแล้วที่แบบนอนนอนด้วยกันนี่คือไม่ใช่ยุยใช่ไหม
โอ้
กูนอนคนเดียวเพื่อน
ไม่ที่มึงลง story แบบอยู่กันเป็นนานๆนะเธออะ
มึงไปดูของใครมา
ของมึงแหละ
โอ้มึงเอาซะกูหายเจ็บเลยตอนเนี้ย กูหายเจ็บแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยหายเจ็บแล้วลองเดินดิพี่ลองเดินดิพี่
โอ้โอ้โอ้
โอ้โหอาการหนัก
น อกจากจะซ่อมแผลแล้วซ่อมเรื่องที่บ้านด้วยละกันกูไม่เกี่ยว
โอ้ย
ซ่อมแผลหมอซ่อมได้แต่ซ่อมเรื่องที่บ้านหมอซ่อมไม่ได้นะ
ชิบหายแล้ว
ตายเลย
หมอแต่ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยเท่าไหร่อะผมแค่แบบมันไม่ได้ลงลึกเท่าไหร่มันแค่แบบเฉียวๆผมยังโอเคอยู่
ใช่มัน
ดี
เพราะว่าผม
เฉียวๆแต่เลือดไหลเยอะ
ว่าผมน่าจะกลับดีกว่า ผมต้องพอไว้
โชคดี
ผมก็สบาย
ส่วนคุณบอยต้องนอนอยู่นี่นะครับผม
เฮ้ยผม สบายผมสบายดีอืม
สบายดีพี่
ผมสบายเห็นไหม
จะตายเองเนี่ยฮะ
ไอพี่แบบ
ตาย
<laughs> โอ้อุ้ยอุ้ยของแข็งเลยของแข็งเลย
ยังไงก็ตาย
ตกบันไดหรือเปล่าเนี่ย
ของแข็งเลยของแข็งเลยทำไมเราแข็งแกร่งขนาดนี้นี่
โอเคโอ้ น้องกูอยู่นี่เมียกูอยู่นู่นโอ้
นี่
น้องกูช่วยเมียกู
จัดไป
น้องไหนอ่ะ
ไม่ช่วยโอ้
น้องไหนอ่ะ
น้องนัดนี่ไง
อ๋ออ๋อน้องนัทที่อยู่ญี่ปุ่นป่ะ
อ๋อนึกว่าเคมีจัง
น้องนัทที่อยู่ญี่ปุ่นไหม
เดี๋ยวกู ไม่มีเธอไม่มีเดี๋ยวกูตบ
น้องนัตตี้อ่ะไม่ใช่นัทเนี้ยไม่ใช่นัทซึโนะนัตตี้
ไม่ไม่นัดจัง
โอ้ยมึงจะต่อยเขาซี่โครงกูทำไมเนี่ย
นั่งรถเข็นนะครับนั่งรถเข็นไหม
นัดจอง
โอ้
อ่ะ
นั่งรถเข็นได้นะ
เอ้า
วีลแชร์เหรอ
เจอกันอีกแล้วนะครับ
เอ้ยเอ้าคุณลิฟ
สวัสดีครับ
คือใครนะ
ใช่ใช่ใช่คือคนเนี้ยแหละที่แบบ คือพี่สงสัยว่าแบบเป็นแบบใครอะไรยังไงนึกว่าจะแบบ
สโตเกอร์
มาข่มขืนน้องพี่อะไรอย่างงี้จริงๆไม่ใช่เป็นคนดีคนดีน่ะอีก
เดี๋ยว
สโตเกอร์ในมือ
แล้วเหรอ
คุณหมอ
อะไรน่ะ
อะไรอ่ะ
คุณหมอคุณหมอครับ
ครับ
คือ ผมไม่จำเป็นต้องนั่งวีลแชร์ก็ได้ครับ
เอาเหรอ
ผมยังเดินไหวอะ
ไอ้ยพี่บอยตบหลังไอ้ตบหลังเลยโป๊ะ
เดี๋ยว โอ้โอ้โอ้
อัน
โอ้
แข็งแรงดีนี่นะ
นี้นี่ยา มันเป็นยา
ยาอะไรวะ
ใช่ใช่ใช่
ยา ยาอีเหรอ
ใช่
อย่าคุมกำเนิดมั้งพี่
เคนมผง
คุม
นะ
อร่อย
เธออาเยอะยาคุมกำเนิดเธอ
เอ่อ
ฮะ
ไออันนี้แหละยุยอันนี้แหละที่บอยให้คนอื่นกินอ่ะใช่
โอ้โหมึงหุบปากเลย
อ๋อ
โอ้
ไม่ใช่เธอไม่ใช่
โห
โอ้โห
คนไข้ต้องการอะไรเพิ่มไหมครับ คนไข้ต้องการอะไรเพิ่มไหมครับ
โอ้โห โอ้โหตบทีเลือดกูกลับที่เดิมเลยโอ้โห
เอาสีหมอไม่
อ๋อมีพนักงานใหม่อะหมอ
เอ้าอัน
หมอ
อันนี้พนักงานใหม่
นี้ เด็กฝึกงานนี่เอ้าเฮ้ยน้องน้องเดี๋ยวไปขึ้นเช็คส
สวัสดีครับผม
กู
ต็อกตรงนู้นดิ
กูไปแล้ว
คือไปเช็คสต็อกตรงนู้นให้หน่อยมียาเพิ่มไหม
ดีม
โอเคได้ครับได้ครับ
ไอ้ดีม
ครับครับไปดิหนีดิกูเชื่อกูไปเล่นตลก
ดีม โอ้โห
เอ้า
วิ่งไม่ได้
แล้วเดี๋ยวผมเป็นหมอที่นี่คนเดียว
<laughs> ครับครับขอบคุณมากครับเดี๋ยว
โอเค
อ่า
นี่เพิ่งมาเหรอครับ
ใช่ใช่ครับผม
มึงเป็นเอ้ยมึงเป็นใครเนี่ยเอ้ยไม่ใช่คุณเป็นใครเนี่ย
เอ้ย
ผมเป็นคนขายของที่นี่อะครับ
โอ้
หน้าตาคุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน
ราเมงหรือเปล่า
เหมือนเคยเห็นจริง
เอ้ยพี่บอลไหนๆพี่ก็มาร้านนี้ก็นั่งกินหน่อยไหม
โอ้ราเมงกันเหรอโอ้สบายมากเลย
โอ้
ๆเฮ้ยไอเหมือนมันเสียงเหมือนไอ้ไนท์เลยว่ะตอนที่เราเรียนตำรวจเลยอะ
นี่นะครับ
คุ้นคุ้นคุ้น
เอ้ย คิดไปเองหรือเปล่าพี่
เออช่างมันเถอะคิดเองแหละ
ใครวะ ใครวะ
เอาไหมครับกินไหมครับ
อันนี้ชื่ออะไรเนี่ยครับ
ชื่อนนท์ครับผม
อ๋อนนท์
นนนนนน
เอ้ย
นนท์
นน ทำไมชื่อคุ้น
นนท์ที่เป็นน้องชื่อไนท์ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
ไอ พี่ชาย พี่ชายไอ้ไนท์ไอ้ไนท์อ่ะที่เล่นตำรวจกับเราอ่ะ
ใช่เหรอ
อันไหนไหนวะ
ไอ้ที่มันชอบถามนู่นถามนี่อ่ะ
ลุงไหนเหรอ
โอ้
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่อาเธอร์ มึงจำได้ไหมตอนที่เราไปช่วยใครวะช่วย
อาเธอร์
ช่างมันเถอะ
ผู้หญิงวะ
ช่างมัน
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้หญิงเธอไม่ใช่ไม่ใช่
นั่นแหละเคลียร์กันเอง
ไม่ใช่อย่างนั้น
หาเรื่องตายอย่างเดียวเลย
โอ้
ขอบคุณมากครับ
ไม่รู้เรื่องเลยเรา
ครับผมไม่เป็นไรครับ
ครับครับ
โอ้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 
โอ้ว่าแต่กี่บาทครับ
ที่ว่าพี่ผมไม่ที่ว่าเขาไม่ยอมไปช่วยใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
พวกกูสองคนเกือบตาย
กูสมองปลาทองเนี่ย
อ๋อขอโทษแทนเขาด้วยนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผม ไว้เจอกันครับ
เออไว้เจอกันครับ
โชคดีครับ
ครับผมโชคดีครับ
แล้วกู
บายครับบายบายบายไปไปพี่ว่าไปไป
ครับ เอ้ยทุกคนไปบ้านบอยดีกว่าปะไปเล่นนั่งเล่นบ้านบอยเดี๋ยวว่า
เออ ไปไปพี่
ไอ้เจ้าของบ้านยังเดินอยู่ไม่ใช่เจ้าของบ้านวิ่งไปนู่นแล้วแม่ง
ไปพี่
ไม่ยังไม่อยากกลับบ้านไงเดี๋ยวไอ้เด๋อมันด่าทำยังไงว่าจะไปค้างบ้านมึงสักหน่อย
เอา
เห็นมึงมีหลายเตียงไม่ใช่เหรอมึงบอกจะให้ใครมานอนด้วยอ่ะ
เออ เดียวเว้ย
แบบให้เพื่อนๆมานอนอะไรอย่างนี้
ยุยจ้องหน้าแล้วนะพี่ยุยจ้องหน้านะ
<laughs>
ยุยจ้องหน้า
ไม่ก็มันเรื่องจริงอะไม่ได้พูดแบบเรื่องโกหกเลยว่าบอยมีชู้อ่ะเอ้ากูพูดไปแล้วเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกิดขึ้นไม่เป็นไร
โอ้ ช้าไปแล้วพี่
ไม่ใช่เธอเธอไม่ใช่เธอ
สายไปแล้วเลย
ไอ้บอยไอ้น้องเอ้า
โอ้โอ้
บอย
ฮะ
น้องชื่ออะไรวะน้องอะไรวะที่อยู่ที่มึงรับมาเลี้ยงอ่ะ
มึงอย่าหาเรื่องให้กูตายได้ไหม
<laughs>
ไอ้นี่ก็ยุจังเลย
ที่มึงส่งค่าเทอมให้น้องเขาอ่ะอยู่ในห้องนี้ป่ะเนี่ย้
โอ ใคร
อยู่บ้านบนอยู่บนบ้านหลังนี้ป่ะเนี่ย
ใครอีกวะ
เออพี่ดีผมขอกลับบ้านก่อนนะ
ได้เจอกันเจอกัน
เจอกันเจอกัน
น้องอะไรวะช่างมันเถอะแต่ใส่ชุดมหาลัยอ่ะ
หาเรื่อง
โอเคพี่จัง
เอ้ย เดี๋ยวกูนอนโซฟาเองพวกมึงเข้าไปเคลียร์กันเลยเรื่องปัญหาชีวิตอ่ะไป
อืม
เอาบอกให้ไปไงอุ้ย
มา โอ้ย
โอ้โห
โอ้โหอันเนี้ยก็ต้องเกี่ยวกูแล้ว
ขอ sleeping ก่อนละกันโชคดีบ๊ายบาย เอาไปโอ้โหจ้องหน้าซะขนาดนี้โอ้โหจะ ไม่อยู่ก็ได้อยู่ชั้นล่างก็ได้ นอนชั้นล่างก็ได้มองจิกซะขนาดนี้กูกลัวเป็นนะ โอ้โห นอนเว้ย
พี่บอยน้องอาเคมิจังคิดถึงนะ
ไอ้สัตว์
อะ <laughs> เสียงอะไรวะ
โอ้ยเดี๋ยวอ๋อกูเปิดอีกครั้งไว้แป๊บนึง
เอ้า